เข้า paper นะครับ ก็มีประชุมนักวิเคราะห์ของ STECON นะครับ ภาพรวมเราก็ยังเป็นมุมมองเชิงบวกนะครับ ก็ ภาพของ STECON จะคล้ายๆกับ ซี เค นี่แหละ แต่ว่า STECON เอง Backlog ตอนนี้ก็ค่อยๆเพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แสนล้าน แล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย ก็น่าจะเป็น backlog ที่ช่วยหนุนให้กำไรแข็งแกร่งเนี้ยภาพของ STECON กับ ซี เค ตอนนี้ก็จะดีคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ backlog ประมาณ สามหมื่น ล้านในนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องโครงการของอู่ตะเภาซึ่งตอนนี้ก็ยัง delay อยู่นะ แต่ว่าก็เชื่อว่าอีกสักพักน่าจะมีการขึ้นมาได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่ง STECON เองก็รอเพิ่มเติมในการก่อสร้างต่ออยู่นะครับ แล้วก็สำหรับโครงการที่ประมูลใหม่เนี่ยครึ่งปีแรกเขาได้ไปแล้ว สองจุดหก หมื่นล้าน ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะเป้าทั้งปีก็อยู่ที่โครงการใหม่ที่ ห้าหมื่น ล้าน นี่ก็ถ้าทำได้อีกแค่ สองหมื่น กว่าล้านก็จะ add เข้าไปใน backlog ได้อีกนะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างยังค่อนข้างเป็นไปตามแผนนะครับ ส่วนเป้าหมายรายได้จากการก่อสร้างก็อยู่ที่ สามจุดสอง หมื่นล้านเนี่ยก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่นะครับ แล้วก็ margin ก็อยู่ <coughs> ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าจำได้เนี่ยก็ใกล้ๆกับ ซี เค นะครับงั้นก็เห็นว่าสองรายนี้ก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ละ ส่วนเรื่องของตัวก่อนหน้านี้จะมีเรื่องรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสีเหลือง ซึ่งยังขาดทุนอยู่เนี่ยจะเรียกว่าเข้ามาใน พี แอนด์ แอล เรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Take Equity เข้ามาแทน ก็ภาพรวมจึงทำให้กำไรของปีนี้น่าจะพลิกกลับมาได้ดีขึ้นอีกนะครับ หลังจากที่ธุรกิจรับเหมาเองก็ดี แล้วก็ไม่มีเรื่องของรถไฟฟ้ามามามาดึงไว้ด้วยนะครับ นี่ก็ภาพรวมของ STECON เลยยังชอบนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายราคาที่ สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่า ก็ในเรื่องในเชิงของรับเหมาเนี่ยก็ยังชอบ ซี เค มากกว่านะครับ แต่ STECON เองขึ้นมาก็ถือว่าเป็นก็ชอบมากขึ้นนะครับนะครับ ก็ชอบทั้งสองตัวนะครับ ซี เค กับ STECON อีกอันเป็น SAPPE นะครับ นี่ SAPPE อยากมาเล่านิดนึง เพราะว่าภาพของ ตลาดเมื่อวานเนี่ย ถ้าถ้าไปดูราคาของ SAPPE เนี่ยเมื่อวานลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเป็นประชุมนักวิเคราะห์นะครับ เป็นอัปเดตด้วยก็ ใช้คำว่าหลังจากประชุมออกมาเนี่ย เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเลยก็คือประชุมปุ๊บตลาดตกใจ หุ้นทิ้งดิ่งเลยนะครับ หลังจากจบประชุมช่วงกลางวันนะครับ จบประมาณสักใกล้ๆเที่ยงก็ถ้าไปดู พอดดูตัวราคาเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังเที่ยงเนี่ยราคาร่วงแรงลงมาเป็น สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ปิดตลาดเป็นลบ สิบสี่ นะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังก็คือว่า ทางบริษัทเองก็พูดในเชิง สัญญาณนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับอดีตที่ผ่านมาเลยก็คือเขาก็เขาก็ตรงนะครับเขาก็เล่าให้ฟังจริงๆ ก็คือ quarter สาม quarter สี่เนี่ยมันอาจจะน้อยกว่า quarter สองนะครับ ก็คือ quarter สองเนี่ยเขาถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็กำไรเนี่ยเติบโต คิว ออน คิว ด้วยนะครับ ก็ทำให้เหมือนกับว่ามันน่าจะ peak ของปีไปละ แล้ว สาม กับ สี่เนี่ยมันจะหดตัวลงมาดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาคาดการรายได้เนี่ยลดลงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่า อันนี้ก็มาจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวเงินบาทแข็งค่า พวกเขาเป็นส่งออกสัก แปดสิบ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ก็จะเห็นว่าก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่งออก อันนั้นก็มีผลกระทบอยู่นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวกับค่าเงินบาท อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใจสำหรับเรานะครับ เพราะจริงๆใน paper ที่เราเขียนไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ใส่พวกนี้เข้าไปเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกำไรไตรมาสสามกับสี่ที่มันจะลดหดตัวลงด้วยเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์อยู่แล้วนะเนี่ยสำหรับทางเราเองเนี่ยไม่มีการปรับตัวเลขอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถือว่าเราเองไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่ผู้บริหารพูดเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนกับพอสะท้อนออกมาแบบนี้เนี่ยตลาดก็อาจจะตีความเป็นเหมือนกับ ก่อนหน้านี้ที่เคยมีประเด็นก็คือยอดขายจะแย่แล้วก็กำไรจะหดตัวเลยประมาณนี้ ซึ่งโดยภาพรวมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าตลาดตกใจเกินไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางถ้าในประเทศเนี่ยซึ่งอาจจะสัดส่วนไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะครับ บวก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาคาดการณ์ซึ่งในครึ่งปีแรกเนี่ยโตไปถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าทำได้ดีกว่าคาดนะครับ ครึ่งปีหลังอาจจะชะลอตัวเพราะมี Product ใหม่เนี่ยน้อยลง แต่ว่าก็ถือว่าเติบโตได้ดีสำหรับในประเทศ เพียงแต่ว่ามันเป็นส่วนเล็กเท่านั้นเองนะครับ ก็ให้เห็นว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้แย่ทุกส่วนนะครับ ตัว Margin ก็คาดลดลง อันนี้ก็คาดไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ก็เนื่องจากขายน้อยลง utilization ลดลง efficiency ก็ลดลง margin ก็ลดลงไปนะครับ ก็ แล้วก็อย่างที่เรียนก็คือ ตัวไตรมาสสามก็น่าจะอ่อนตัวนะครับ ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งเราเองก็ expect อยู่แล้ว เราหมายถึง Tisco นะครับ แต่ตลาดอาจจะมอง bullish ไปนิดนึง เพราะว่าในไตรมาสสองเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับ แล้วก็โรงงานใหม่เนี่ยก็ชะลอการเปิดตัวจากไตรมาสหนึ่งปีหน้าไปเป็นช่วงปลายปีปีหน้าแทนก็อันนี้ก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ utilization ก็ยังไม่ได้เต็ม ก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบเปิดโรงงานใหม่นะครับ ก็ทำให้ผลกระทบเรื่องของ depre เรื่องอะไรต่างๆก็อาจจะชะลอออกไปเป็นปลายปีหน้าแทนนี่ก็อาจจะเป็นในเชิงบวกด้วยซ้ำนะครับอันเนี้ยจริงๆแล้ว SAPPE ที่ประชุมเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ แย่ขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าโดยภาพเนี่ยเรา expect ไปหมดแล้วนะครับ เราก็ตัวเลขต่างๆเราก็เลยไม่มีการปรับนะครับ แล้วเราก็เป็นแค่แนะนำแค่ถือมาอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายราคาก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะเนี่ยก็ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับกับ SAPPE ก็ถือมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าตลาดเมื่อวานอาจจะตกใจไปนิดนึงแล้วลบราคาหุ้นก็เลยลงไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับ